สวัสดีค่ะ มาต่อบทที่สิบหกของบันทึกจอมโจรแห่งสุสานเล่มที่หนึ่งตอนที่สองตอนสายคลั่งทะเลเดือดนะคะ ผลงานของหนานไพ่ซานซูแปลโดยคุณอนุรักษ์กิจไพบูลย์ทวีค่ะ บทที่แล้วจบลงตรงที่ในอ้วนได้เข้ามาในทีมของการขุดสุสานใต้ทะเลในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วพอขึ้นมาบนเรือปุ๊บก็ อิ่มหนำสำราญกับหัวปลาหม้อไฟกันเรียบร้อยก็เปิดประชุมในทันที เดี๋ยวนี้มาฟังบทที่สิบหกกันต่อค่ะว่าในอ้วนจะประชุมอะไร ในบันทึกจอมโจรแห่งสุสานตอนสายคลั่งทะเลเดือดบทที่สิบหก ประชุม ผมเห็นในอ้วนเปลี่ยนท่าทางก็ตั้งสติบ้าง ในอ้วนนั้นนั้นจะเชื่อถือไม่ค่อยได้ แต่วีรกรรมที่ฝากไว้ในสุสานโบราณก็น่าดูชมเหมือนกัน อย่างน้อยเรื่องประสบการณ์ก็น่าจะดีกว่าผม ผมไม่เคยบุกเดี่ยวคว่ำกลวยมาก่อน และไม่รู้ว่าก่อนการลงกลวยต้องเปิดประชุมใหญ่อะไรกันก่อนหรือเปล่า คราวนี้มาเป็นนักเรียนสักครั้ง ฟังดูว่าเขาจะว่าอย่างไง ในอ้วนนั้นกินไปเยอะมาก พุงกลมป๊อก เขาตบพุงพลางแล้วก็พูดว่า กลวยใต้สมุทรฉันไม่เคยคว่ำมาก่อน ดังนั้นจึงต้องเตรียมตัวกันสักหน่อย เผื่อลงไปแล้วจะได้ไม่ฉุกละหุก ข้างในมันต้องไม่เหมือนกับกลวยบกเป็นแน่ ฉันอยากจะดูด้วยว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่พวกคุณเตรียมไว้ให้มันมีอะไรกันบ้าง อาหนิงพูดขึ้นว่า คุณหวัง ภารกิจนี้คุณมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ เรามาวางแผนกันก่อน อย่างน้อยก็เตรียมความพร้อมในใจ ในอ้วนส่ายหน้า มันพูดลำบาก จากประสบการณ์ของฉัน เรื่องกลวยใต้สมุทร หนึ่งคือระบุตำแหน่งยาก สองคือขุดอุโมงค์โจรยาก สามคือไม่รู้สถานการณ์ข้างใน สำหรับข้อหนึ่งข้อสอง เรายังไม่ไปคิดถึงมันก่อน สิ่งสำคัญอยู่ที่ข้อสาม ไอ้กลวยใต้สมุทรนี่ไม่รู้ว่ามันมีผีดิบหรือเปล่า ถ้าเกิดมีก็ยุ่งยากแล้ว แต่ถ้าไม่มีกลวยใต้สมุทรมันก็แค่กลวยบกที่อยู่ในน้ำเท่านั้นเอง เรื่องขี้ผงมาก พูดถึงเรื่องผีดิบ ผมพลันนึกถึงเรื่องที่อาสามเล่าให้ฟัง สัตว์ประหลาดที่เจอในทางเข้าสุสานนั่น ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่า อาจจะเป็นวานรสมุทรที่เจอในเรือผีสิงวันนี้ รู้สึกหนักใจขึ้นมา จึงพูดขึ้นว่า มีผีดิบหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่อาจจะมีสิ่งที่ยุ่งยากกว่านั้น ว่าแล้วก็เล่าเรื่องที่เจอในเรือผีสิงให้ทุกคนฟัง คนอื่นๆต่างได้ฟังตาเหม่งจางเล่าอย่างใส่สีตีไข่ไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ตาเหม่งจางน่าจะเน้นไปที่วีรกรรมการช่วยชีวิตผมกับอหนิงอย่างนั้นอย่างนี้มากกว่า ส่วนที่ผมเล่าเป็นเรื่องจริงกว่ามาก รอจนเล่าจบ ในอ้วนขมวดคิ้วแน่น แล้วก็ถามขึ้นว่า อืม ของอย่างนี้แม่งมีอยู่จริงๆเหรอวะ ผมพยักหน้าแล้วก็ตอบว่า ตำนานของสิ่งนี้ ร่ำลือกันอยู่ในหลายๆพื้นที่ ไม่น่าผิดพลาด อาหนิงพยักหน้าด้วย ตอนเด็กๆฉันก็เคยได้ยินเหมือนกัน ฉันยังนึกว่าเป็นแค่คำขู่ของผู้ใหญ่ ไม่ให้เด็กไปเล่นที่ริมน้ำเท่านั้นเอง ขณะนี้ ในหัวเรือพูดแทรกขึ้นว่า ไม่ใช่ พวกคุณไม่เข้าใจ เรือประมงแถบนี้เคยเจอเจ้าสิ่งนี้กันแทบทุกคน ฉันก็บอกให้ฟังเลยนะ เจ้าสิ่งเนี้ยไม่ใช่วานรสมุทรอะไรหรอก มันคือผียักษ์สา เป็นญาติของพญามังกรเจ้าสมุทร ตอนนี้พวกคุณหาเรื่องท่าน ท่านต้องกลับมาเอาเรื่องแน่นอน ฉันว่า พวกเรารีบกลับขึ้นฝั่งกันเถอะ หาซื้อหัวหมูมาแล้วก็จ้างนักพรตช่วยทำพิธี บางทีท่านอาจไม่ถือสายอมปล่อยพวกเราไปก็เป็นได้ ตะเหม่งจางได้ยินแล้วก็หัวเราะ นี่แน่ในหัวผมน่ะซัดป้องจนหัวไหล่พระญาติท่านเจ้าสมุทรเละไปแล้ว ผมนี่กลายเป็นซุนหงอคงแล้วเหรอ ในหัวเรือได้ยิน แล้วก็โกรธจนหน้าเขียว อย่างคุณเอาที่ไหนไปเหมือนซุนหงอคง คุณต้องเป็นตือโป้ยก่ายตะหากล่ะ พวกเราทุกคนหัวเราะรั่น ตะเหม่งจางหยิกเนื้อยุยๆที่แก้ม คงรู้สึกว่าตัวเองมีส่วนคล้ายจริงๆจึงเงียบไปอย่างกลุ้มใจ ในอ้วนหัวเราะสักพักแล้วก็พูดว่า ในเมื่อใต้ทะเลมีตัวพวกนี้ พวกเราก็ต้องมีอาวุธด้วย ถ้าเกิดกลวยใต้สมุทรนั่นเป็นรังใหญ่ของพวกมันขึ้นมาพวกเรา ไม่เท่ากับเข้าไปหาที่ตายเหรอ คุณหนูอาหนิงคุณได้เตรียมพวกฉมวกเอ่ยแหลนเอ่ยอะไรเอ่ยไอ้พวกนี้ไว้บ้างหรือเปล่า ทางเราก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันจึงเตรียมปืนฉมวกเอาไว้จำนวนหนึ่ง แต่ปืนพวกนี้มีขนาดใหญ่มาก อีกทั้งยังยิงได้แค่ครั้งละดอก ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจริงๆเกรงว่าจะพึ่งพาไม่ค่อยได้นะสิอนิงตอบกลับมา ผมรู้จักปืนชนิดนี้ มันใช้ระบบอัดอากาศ ระยะหวังผลไม่ถึงสี่เมตร ยังดีที่พอจะใช้แทนหอกได้ แต่ปืนชนิดนี้ความยาวของมันยาวเกินไป เมื่ออยู่ในทางเข้าสุสานที่คับแคบ อาจจะใช้งานลำบาก แต่นายอ้วนไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ร้องบอกว่า อย่าเพิ่งสนใจว่าจะพึ่งได้หรือว่าพึ่งไม่ได้ ปืนน่ะมียิ่งเยอะก็ยิ่งดี คนได้แค่ไหนขนไปด้วยให้หมด พรุ่งนี้ลงน้ำฉันจะเป็นหัวแถว สหายอูตามหลังฉันมา คุณกับตาเหม่งนั่นอยู่ท้ายสุด ถ้าฉันเห็นว่าอะไรไม่เข้าท่าก็จะโบกมือแบบนี้ พวกคุณต้องหยุดทันที แต่ถ้าฉันโบกกำปั้นหมัด พวกคุณไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นให้โกยแนบทันทีเข้าใจไหม พวกเราต่างคิดว่าเป็นการวางตัวที่เหมาะสม จึงพยักหน้ารับ แล้วหารือเรื่องอื่นๆกันต่อ ผมทบทวนเหตุการณ์ที่อาสามเล่าให้ฟัง จดรายการออกมาแผ่นหนึ่ง สั่งให้พวกเขาเตรียมไว้ให้พร้อมภายในคืนนี้ ตั้งแต่ไฟฉายสำรวจ มีดสั้นตะบันไฟ ถุงสูญญากาศ เชือกไนล่อน คาราไบเดอร์ คาราไบเนอร์ก็คือตัวล็อกนะคะสำหรับปีนเขา คล้ายๆแบบนั้นนะคะ รวมทั้งของกินด้วย ชุดปฐมพยาบาล หน้ากากกันพิษ กล่องอเนกประสงค์ พวกเขาต่างเตรียมมาครบครัน แม้กระทั่งกีบลาดำก็ยังมี กว่าจะสั่งการเสร็จก็เกือบเช้า นายอ้วนบอกว่าเราคุยต่อไปไม่ได้แล้ว คุยกันต่อก็ไม่ต้องลงน้ำกันพอดี ตอนนี้ต้องพักผ่อน ดังนั้นต่างคนจึงต่างไปหามุมนอนของตัวเอง เหล้ามะพร้าวนั่งลิดไม่เบา พอลมทะเลพัดหน่อย หัวของผมก็หนักจนหลับไปทันที จนกระทั่งเที่ยงของอีกวันจึงตื่นขึ้น คนอื่นๆตื่นเร็วกว่าผมกำลังเตรียมตัวกันแล้ว ผมเอาน้ำทะเลล้างหน้านิดหน่อย ขณะนี้เองมนุษย์กบสองสามคนลอยขึ้นมาจากน้ำ หนึ่งในนั้นถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วก็พูดว่า หาเจอแล้วอยู่ข้างใต้นี้แน่ๆอุโมงค์โจรก็เจอแล้วด้วย อันหนิงได้ยินดังนั้นจึงรีบถามว่า ได้เข้าไปดูหรือเปล่า คนคนนั้นส่ายหน้าแล้วก็พูดว่า เข้าไป แต่อุโมงค์นั้นยาวมาก ผมดำเข้าไปช่วงหนึ่ง ไม่เห็นปลายทาง ก็ไม่กล้าไปต่อ จึงกลับออกมา อันหนิงพยักหน้า ถามคำถามมนุษย์กบพวกนั้นอีกสองสามเรื่อง แล้วก็หันมาบอกกับพวกเราว่า ได้แล้ว พวกเราเตรียมตัวสักหน่อย พวกเขาเตรียมพื้นที่หน้าหลุมเสร็จก็จะเรียกเรา หลุมนั้นมีลักษณะพังถล่ม พวกเขาจะเสริมโครงสร้างเพิ่มความแข็งแรงให้ พวกเราต่างคนต่างไปสวมชุดประดาน้ำ ผมกับคนอื่นๆต่างก็สวมเข้ารูปกำลังดี มีแต่ในอ้วนติดพุงสวมไม่เข้า สะดือโผล่ออกมา แม้จะไม่น่าดูแต่ก็ถือว่าสวมแล้ว พวกเราตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์เสร็จสรรพ พกพาสิ่งที่ต้องพกพา จากนั้นก็หงายหลัง ทิ้งตัวลงน้ำไปทีละคน จบบทที่สิบหกแล้วนะคะ ทั้งทีมกำลังจะลงไปที่ใต้น้ำแล้วล่ะค่ะ บทหน้าเรามาฟังกันต่อค่ะว่าจะเข้าไปแล้ว เอ่อ เจออะไรบ้าง และจะไปเจออาสามหรือเปล่า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามในบทหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง แวะไปพูดคุยกันได้ที่เพจของเรานะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม แบ็กสแลช พีชอี วอยซ์บุ๊ค พบกันใหม่บทหน้า สวัสดีค่ะ